ก่อนดูคุยแซ่บShow
ต้องทำอะไรครับพี่เบนซ์
นี่ไงกด subscribe ค่ะ
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะอ่ะช่วยกันกดหน่อยเร็ว
ดิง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 
ครับ
แต่จะบอกว่าตอนนี้นะคะมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ทุกคนอยากจะรู้การดูแลตัวเอง ยี่ห้อ C2 เนาะ C2 Vitamin นะคะเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่หลายๆคนเคยได้ยินมาแล้ว
ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าการที่จะเอาแบรนด์ไหนเข้าปากเราเนาะแบรนด์ไหนที่จะต้องดูแลตัวเองให้มันดีที่สุดเนาะเราถามเจ้าของแบรนด์เลยดีกว่า เจ้าของแบรนด์ C2 Vitamin นั่งอยู่ตรงนี้แล้วสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่
ค่ะสวัสดี
ครับพี่ส้มโอ
ะ
ค่ะ
ครับ ปกติแล้วเนี่ยคือถ้าได้ยินว่าที่เป็น C2 เมื่อก่อนจะเป็นน้ำดื่ม
ใช
ใช่
ใช่ไหมครั่บพี่ แต่ว่าวันนี้นะครับเจ้าของแบรนด์มาเองวันนี้มาในรูปแบบไหนครับ
อ๋อ ก็ถ้าพูดถึง C2 เนาะเราเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใส่ใจเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม
อ่าฮะ ครับ
อืม
แล้วก็สุขภาพค่ะเราก็ทำน้ำดื่มมายาวนานมาก
ค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็วันหนึ่งก็คิดอยากจะทำผลิตภัณฑ์เนี่ยเพื่อ ให้ดูดีจากข้างในสู่ข้างนอกก็
อืม
ครับ
เลยเป็นที่มาของ C2 Vitamin ค่ะ วันนี้ก็คืออัดแน่นมาก
ค่ะ
ก็คือตัวนี้เลยนะคุณผู้ชม
ในตัวเจลลี่ตัวนี้ใช่ค่ะ
อา
ครับ มันเป็นยังไงบ้างครับตัว C2 Vitamin ทานไปแล้วมันเป็นยังไงฮะ
ก็ตัวนี้นะคะเป็นวิตามินในรูปแบบของเจลลี่ค่ะ
อ่า
อา
แล้ว
ฮะ
ค่ะ
ก็เราอัดสารสกัดเนี่ยมาให้เยอะมากให้ผู้บริโภคเยอะมากเลยค่ะ
ครับ
ก็แบบคนเราเนี่ย เวลาพูดถึงเรื่องผิวอะค่ะ
ฮะ
อืม
ค่ะ เราก็จะแบบว่า มองว่าจะทำยังไงให้ผิวเราสวยผิวเราแข็งแรงอะไรเงี้ยค่ะทาง
ค่ะ
อ่า
C2 ก็เลยคิดค้นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาซึ่งส่วนสารสกัดหลักๆเนี่ยก็จะเป็นแบบ
ครับ
อย่างพวก acerola cherry ค่ะ มีวิตามินซีอยู่
ค่ะ
อ่าฮะ
ในธรรมชาติอยู่แล้ว แล้วก็พวก
อืม
ครับ
มะเขือเทศอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้ว แต่ว่ามันจะทานยากนิดนึงเนาะแต่ว่า
อา
อืมอืม
C2 เนี่ยมีจุดเด่นเลยค่ะ เราทำมาในรูปแบบของเจลลี่ค่ะ
นี่นะ
ค่ะ
แล้วก็ทำเป็นรสผลไม้ไทยด้วยนะคะ เป็นรสอะไรลองให้พี่พุทธลองทายดู
โอ้
เฮ้ยอยากลองมั่งอะ
ลองทายก่อนไหมว่าเป็นรสอะไร
มะม่วง
ต้องให้พี่เบนซ์ลองไหม
เอามาเบนลอง
ทำไมคะ
อุ๊ย
ทำไมคะ
ไม่ใช่มะม่วง
อะไรอะ
มะยงชิด
อ๋อเหรอ
ใช่
เฮ้ยไม่เคยเห็นเขาทำรสชาตินี้เลยเนาะมะยงชิดเนาะ
เฮ้ยอร่อยอ่ะ อืม
ก็คือ C2 อะค่ะเรา
อืม เฮ้ยอร่อยอะ
เป็นแบรนด์ไทย เราก็พยายามที่จะทำอะไรที่เป็นไทย แต่แบรนด์เราเนี่ยเป็น vision ของ global ค่ะ อยากจะนำแบรนด์ไทยเนี่ยไปสู่ระดับโลก
ค่ะ
ตั้งแต่น้ำดื่มแล้ว แล้วก็มาเป็นวิตามินเนี่ยโอก็เลยคิดเป็นผลไม้ไทยเนี่ยทานง่าย แล้วจริงๆเราหาทานยากมาก
ครับ โอ้
อร่อย
ก็เลย
จริง
มาก
ทำมาในรูปแบบของเจลลี่ แล้วก็บำรุงผิวด้วยได้ทั้งสุขภาพด้วย
ค่ะ
วันหนึ่งควรกินกี่ซองครับพี่ส้มโอ
จริงๆวันหนึ่งเนี่ยแค่ไม่เกินวันละ2ซองก็พอแล้วค่ะ ก็ผิวสวยแล้ว
ชอบคำว่าแค่ไม่เกินนะเพราะเชื่อว่ามันอร่อยคนต้องกินเกิน
เออมันอร่อยจริง
ใช
เข้าใจไหม่เอออร่อยจริง
พี่
น้องๆที่ออฟฟิศค่ะทานวันหนึ่งเนี่ยหมดกล่องเลย
นั่น
อืม
แล้วมีรางวัลการันตีด้วย
แน่นอนค่ะ อย่างที่บอกว่าเราเนี่ยเป็นแบรนด์ไทยนะคะ
ค่ะ
ที่อยากจะไปสร้างชื่อเสียงระดับโลก เราได้รางวัลจากประเทศเกาหลีใต้ด้วย
อือหือ
อืม
คือเกาหลีเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องของ ผิวสวย ความสวยความงามเนาะแต่เขามอบรางวัลให้เราเกี่ยวกับ innovation ค่ะนวัตกรรม
ค่ะ
FIR ค่ะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยได้รางวัลจากท่านทูตเกาหลีด้วย ตัวนี้คือเป็นเกี่ยวกับ รสชาติดี วิตามินเยอะ แล้วก็ช่วยบำรุงผิวอย่างแท้จริงเลย
อืม
อร่อยจนหยดสุดท้ายสมมุติใครสนใจ C2 Vitamin อันนี้นะผมว่าถ้ายิ่งแช่เย็นมันจะยิ่งอร่อยมาก
สั่ง ค่ะ อืม โอ้โฮอร่อยมาก
หาซื้อได้ที่ไหนครับพี่ส้มโอ
แอบมีข่าวดีบอกเลยค่ะว่ากำลังจะเข้า 7-Eleven ค่ะ
ว้า
ว้
ว
ว
แล้วก็ทุกช่องทางออนไลน์เลยค่ะ Shopee TikTok Lazada search ได้เลยค่ะ C2 Vitamin ค่ะ
นั่น
ครับ C2 Vitamin นะรสมะยงชิด
อร่อยจริงว่ะ
อร่อยมากอร่อยจริงอร่อยจนแบบผม
โอ้อร่อย
ต้องลองต้องลอง
รูดซองเลยอะนะฮะ
อร่อยมากจริงอร่อยแบบเปรี้ยวๆหวานๆ
ครับ
ใช่
หอมๆมาก
ส้มโอขอบคุณนะครับที่เอาของดีมาฝากนะครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
คุณผู้ชมครับ
อย่าลืมนะครับ ดูคุยแซ่บ Show จบแล้ว
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ